เหมียว <laughs> เธอบอกความในใจมาเลย <laughs> เหมียว บอกมา เจ้าของไม่อยู่ใช่ไหม ฮะ เจ้าของไปต่างจังหวัดเหรอ ไม่มีใครอยู่บ้านเหรอ ไหนดูหน้าสิ มาอ้อนตลอดน่ะนะ ไหนดูหน้าก่อน คนขี้อ้อน ฮะ แสดงว่าเจ้าของไม่อยู่แล้ว อ้อนน่ะ น่ะ น่ะ ถูไถ เจ้าของไม่อยู่แล้ว เจ้าของหนูไปต่างจังหวัดแล้ว หนูก็เลยมาอยู่บ้านนี้ชั่วคราว หนูก็เลยมาอ้อน หล่อนะเนี่ย ก็หล่ออยู่ ผ่านอยู่หน้าตาน่ะ เหมาะที่จะเป็นลูกเขย แต่ขาดำไปนิดนึง จับหนูก็เก่ง ผ่านอยู่นะ เขาไปอยู่บ้านไง เจ้าของไอ้หนูอะ เขาไปต่างจังหวัดกันหมดแล้วเหรอ อุ้ย ดำแท้ หลังเหลืองดำหมดเลย เดี๋ยวหาอะไรมาให้กินวันนี้ ปลาโอหมดแล้ว เหมียว ปลาโอหมดแล้ว ไหนดูหน้าสิ คนจะกินปลาโออะ ผู้บ่าวปลาโอเด้เนี่ย ผู้บ่าวปลาโอเด้เนี่ย นะ นะ หน้าหล่อเด้ มันเขี้ยวแมวว่ะ ลูกเขย เมื่อวันได้หนูตัวหนึ่งแล้วเนี่ย เก่งนะเนี่ย ไอ้หนูเก่งจังเลย